นี้เราต้อง เราก็ต้องพันลวด ยึดให้แข็งแรงก่อนหุ้มฟอยล์เนาะ เนี่ย ตัวโครงแขน ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาตอนที่เราปั้นเกิด มันเคลื่อนหรือมันหลุด
เอ่อ เพราะยังไงมา หรอ จากไหน ไม่รู้ ไปกับ แล้วเดี๋ยวจะ ทำงาน ไม่ใช่ของเขา ของเขาใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้เกินไม่เป็นไรไม่ต้องตัดเพราะว่าเดี๋ยวเรา หุ้มฟอยล์อีกอยู่ดีเนาะ อืม เนี่ยเนาะ แล้วถ้ามันดูยังไม่แข็งแรงเดี๋ยวเราหุ้มเพิ่มเราพันลวดเพิ่มนะครับแล้วตรงนี้เราก็พันลวดเพิ่มให้เรียบร้อย พันให้แน่น เก็บปลายลวด งานพวกนี้มันเป็นงานตอนขึ้นโครงเนี่ยเออเราก็ไม่ต้องตัดไม่ต้องอันนี้ก็ได้เนี่ยเราก็ทำ ไม่ต้องตัดลวดเพราะว่าเดี๋ยวเรามีฟอยล์หุ้มนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่าตอนนี้ตอนนี้ค่อนข้างนี่ละตอนนี้เราก็ยืดหยุ่นปรับได้ว่า เดี๋ยวเราก็ไปตัดตามแบบนะครับว่าแขนจะเป็นยังไงจัดท่ามันจะยังไง เนาะ พยายามให้ลวดมันเกิน ก่อนได้แล้วตัดทีหลังได้แต่ถ้าลวดขาดไม่พอ มันอาจจะต่อไม่ได้เนาะ ทีนี้เราก็มัด
ถ้าเป็น ไอ้ ไอ้ที่มามาใช่ปะเขาบอกเขาจะไม่แขวนตามถ้าเกิดเอารถไฟทั้งหมดตามตาม หวานเดิม ไม่มันไม่ได้มีหรอก เปล่าเปล่าซื้อซื้ออันนึงอ่ะแต่อันนี้ที่เอาไว้กินกัน ซื้ออันนึงเดี๋ยวซื้อเก็บตังค์เหลือจ่าย อันนี้หน่อยคนเนี่ยอันนี้ เนี่ย
อืม โอเค
ซื้อเก็บตังค์เลยจ่าย